คนต่อไปที่เราจะให้น้องขนมสุ่มกันนะคะ เราจะมาเลือกเมืองกัน เราจะสุ่มเมืองละคน เอาจริงๆครีมก็มีภาคเสริมน้อยมากเลยนะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละ ก็มีของภาคเสริม Get to Work City Living Cat and Dog แล้วก็ Island Living นะคะ ซึ่งมันก็น้อยมาก แล้วก็สามอันนี้ก็ของ Base Game ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาน้องขนมหวานไปที่อ่าวบริเนตันภาค Cat and Dog กันนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่า เฮ้ย สถานที่บางสถานที่นี่คือเราตั้งแล้วเล่นไว้ใช่ไหมใช่ เอาเล่นใน save game เดียวกัน แต่ว่าครีมอยากจะให้ผสมผสานกันไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ ถ้าใครอยากให้ครีมเล่นแบบไหนยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เอาจริงครีมก็อยากเล่นเหมือนกัน แต่ครีมก็คิดไม่ออกว่าอยากเล่นแบบไหนดี ครีมจะพาน้องขนมหวานไปไหนดีนะทุกคน จริงๆครีมมีวัดที่ <laughs> วัดมหาโรเป็นวัดที่ครีมโหลดมาแล้วก็ตั้งไว้นะคะ และข้างในก็ครีมโหลดซีซีที่ว่าเป็นเป็นพระให้เรากราบไหว้ได้ด้วย แต่ว่าครีมจะไม่พาไปก่อน <laughs> เดี๋ยวพาไปคนถัดไป ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์นะ อยากให้ครีมพาไปวัดก็คอมเมนต์ได้ เลิศที่จะพามาร้านนั่งชิลร้านนั่งเล่นกันนะครับ แล้วเราก็มากันแล้ว แล้วเราก็เห็นขนมหวาน พลังงานลด นี่มันร้านนั่งชิลจริงเหรอ ทำไมมันดู มันดูเหมือนบ้านเลย เอ๊ะ คนก็ไม่มี แล้วเราก็จะให้น้องขนมอยู่ไปเรื่อยๆ จนกว่าน้องจะหาคนคุยกันนี่ไง น้องขนมเดินมาคุยกับพี่คนนี้ อ่า พูดคุย ไหนดูซิ นี่คือคนที่น้องขนมเลือกนะคะ เอาเอาเอาไปไหนเดี๋ยวพี่พี่พี่คุยไว้ก่อน พี่เขาเป็นผู้สูงอายุ ก็คือพี่คนนี้นะ ชื่อว่าโคโจ โคโจหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โคโจมิยาโมโตะนะคะ เป็นคนญี่ปุ่นเหรอเธอ โคโจมิยาโมโตะเนี่ย คนญี่ปุ่นเนี่ย ครีมจะเปลี่ยนอายุของผู้สูงอายุทุกคนให้ลงมาขั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าการแต่งตัวของผู้สูงอายุเนี่ย ครีมไม่รู้จะแต่งยังไง <laughs> ปกติครีมไม่ค่อยได้แต่งผู้สูงอายุนะเราจะแต่งให้น้องเป็น เอ้ยน้องอะไร ให้แต่งเป็นคุณโคโคจิ เราอ่านโคโจเหรอ เมื่อกี้เราอ่านโคโจเหรอ เขาชื่อโคจิ โอ้เธอ เอ้ยเดี๋ยวนะครีมอ่านว่าไงวะเมื่อกี้ โอเค เราจะแต่งให้คุณโคโจ อายุลงมาเป็นวัยผู้ใหญ่นะ แล้วก็เราไปสุ่มสไตล์กันเลย ไปกันเถอะ ต่อไปเราจะมากดสุ่มสไตล์ของคุณโคจิกันนะคะ กดกันเลย จะได้อะไร จะได้อะไร จะได้พังโห คุณโคจิจะต้องแต่งเป็นสไตล์พังกันทุกคน โห เฮ้ย เลิศเด้อพี่น้อง <laughs> โอเค ไป ไปโหลดซีซีกันทุกคน ไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนแล้วเราก็เข้ามาในแคสของคุณลุงโคจิกันแล้วนะคะ อย่างแรกเลยครีมขออนุญาตปรับเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ จะได้ง่ายต่อการแต่งตัวนะ ไม่ว่าผู้ใหญ่พี่แกหล่อนะเนี่ย ลุงแกหล่อนะครับเนี่ย แล้วก็อันต่อไปอ่ะ ครีมขออนุญาตใส่ skin ผิวนะคะ เอ้ย เลิศมาก ซี ซี ของแนวพังค์ที่ครีมได้โหลดมาก็ประมาณนี้นะคะ เป็นแนวสไตล์การแต่งตัวประมาณนี้ แต่ครีมก็ไม่แน่ใจว่าจะแต่งเพิ่มเติมยังไงได้บ้างในสไตล์ของพี่เขานะ ครีมขออนุญาตเปลี่ยนคิ้วก่อน คิ้วคือมงกุฎของหน้า อ่า เปลี่ยนสีด้วย พี่เกผมสีน้ำตาล ครีมก็จะให้ผมสีน้ำตาลไปนะ ต่อไป โอ้โห ครีมเพิ่งมา ตายแล้วทำไมครีมโหลดมาเยอะจัง ครีมไม่รู้ไปโหลดอะไรมาเนี่ย ครีมลองเลื่อนหามาเยอะมากเลยว่ะ มันมีแต่เจาะหน้า เจาะหูไม่มีเลย ครีมขออนุญาตเป็นเจาะแบบนี้ก็แล้วกันนะ เฮ้ยแบบนี้มันก็เท่นะเธอ ต่อไปครีมขอเป็นเจาะคิ้วดีกว่า โอเค ต่อไปสร้อยคอครับ คือใส่สร้อยคอแล้วมันไม่ติดขออนุญาตถอดเสื้อก่อน <gasps> อ๋อทำไมข้างข้างบนขออนุญาต ถอดผมออกก่อน <laughs> กลายเป็นพี่ล้นซ่า สวยอ่ะ ครีมชอบสร้อยคอแบบนี้มากเลยอ่ะ ต่อไปก็เป็นเสื้อ เสื้อจริงครีมโหลดเสื้อมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โห นี่แหละพังของจริง อุยตายแล้ว <laughs> พี่ขอเป็นตัวนี้นะ มันเท่อะเฮ้ยแม่ มันเท่มากเลยอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นกางเกงนะ ทุกคนครีมเลือกเป็นกางเกงตัวนี้นะ นี่ มันดูมี texture มีอะไรอ่ะ มันดูใช่อ่ะพี่ แล้วก็รองเท้า ปกติสไตล์พังเขาก็น่าจะแบบแต่งแบบรองเท้ายางใช่ไหม เฮ้ยดูดิ พี่เท่มากเลยอ่ะพี่ ส่วนเครื่องประดับอื่นครีมว่ามันน่าจะใส่ไม่ได้แล้ว อ่ะใส่เป็นอันนี้เล็กๆไป โอ้ อันนี้ถุงมือ แล้วก็มีแหวน เฮ้ยแหวนสีดำบลูสี มันก็ไม่ออกดำนะแต่ว่ามันใช่อ่ะทุกคน มันใช่มาก จากที่ครีมเลือกมาแล้วครีมชอบทรงผมนี้มากเลยอะมันเป็นพังของแท้เลยอะทุกคน แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลตามทรงผมเก่าของพี่แกนะ เออ ลืมอีกอย่างหนึ่งครีม <laughs> ลืมโหลดรอยสักมา ดังนั้นไม่ต้องสักก็ได้เนาะ ขออนุญาตมาแต่งหน้าสักนิดนึง พังที่ดีต้องตาดำค่ะ ตาดำคือที่สุด แล้วพี่เคก็ต้องมาเขียนตาแบบนี้ ปัดแก้มให้พอออกเข้มๆสักนิดนึงเนี่ย เออ แล้วก็ลิปสติก ก็จะออกประมาณนี้ เฮ้ยเลิศอ่ะ ต่อไปก็คอนแทค โอ้โห ครีมไม่รู้ว่าครีมไปโหลดคอนแทคอันนี้มาจากไหนนะ แต่ว่าครีมชอบสไตล์คอนแทคมากเลย โอ้ my god เฮ้ยมันเลิศน่ะ นี่ทุกคน คุณโคจิเฮ้ยคุณโคจิแต่งเร็วมากนะ เพราะว่ามันแต่งง่ายอ่ะ คือหน้าตาอะไรพี่แกรูปร่างอะไร คือมันมันใช่ไปหมดเลยอ่ะ มันใช่ไปหมดเลยหัวเราะด้วยแหม รู้ตัวเองหล่อใช่ปะล่ะ เออ มันใช่ไปหมดเลยเห็นไหม และนี่ก็คือคุณโคจิมิยาโมโตะที่เราได้แปลงโฉมจากสไตล์คุณลุงผมขาว ให้กลายเป็นพ่อหนุ่มทรงพังของแท้แท้เว้ยโอ้ นี่ทุกคนรอบตัวพี่เกก็จะแบบโอ้ my god ผมส่งหน้าหน้าส่งชุดชุดส่งทุกอย่างส่งทั้งตัวอ่าคนที่สองก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปคนที่สาม เราไปดูกันเลย